คือเห็นอสุภกรรมฐานเนี่ยไม่ใช่ว่า
อ๋อ
จะต้องหูกลัวสยดสยองและจิตหดอะไรนะไม่ใช่เลยตรงกันข้าม
มัน มันแยกครับ
คนไม่เข้าใจนะอสุภกรรมฐานนะพระพุทธเจ้าไม่ได้ทำให้เกิดความรู้สึกขนพองสยองเกล้าแล้วจิตจะได้แบบเป็นทุกข์จิตจะได้บิดจิตจะได้เบี้ยวไม่ใช่เลยตรงกันข้ามนะจุดประสงค์หลักของอสุภกรรมฐานเพื่อให้จิตมีความตรงมีความเปิดมีความไม่เอากายไม่มีกามสัญญานะไอ้ที่เราเห็นว่ามันเป็นยิ่งเห็นคมชัดมากขึ้นเท่าไหร่นะจิตเนี่ยมันยิ่งไม่เอามากขึ้นเท่านั้นไอ้ตรงนั้นเนี่ยเพียงพอที่จิตจะได้มีความทรงตัวตั้งมั่นถึงปฐมฌานโดยง่าย
อืม อืม
นี่จุดประสงค์ของอสุภกรรมฐานอยู่ตรงนี้ถ้าถึงปฐมฌานนะจิตมันจะเพิกความรู้สึกอยากบันเทิงหรือว่าอยากจะมาเอาอะไรแต่มามีความรื่นเริงในธรรม
ครับ
ซึ่งมันเป็นของภายในที่มันใหญ่กว่ามโหฬารไม่รู้กี่ร้อยเท่านะใหญ่กว่ากามสุขไม่รู้กี่ร้อยเท่าตรงนั้นต่างหาก
อืม ครับ